หูเหม็นหูหวานหูสมหูขาวสรรพคุณผู้เฒ่าหากได้แล้วสิสำบายใจ บ่ให้ปวดหัว ว่าเมียแอบมีผู้ใหม่หูจักน้อยใหญ่ให้เกียรติของผู้เป็นผัว
สบายดี สวัสดีค่ะ นานาสุขทวีพรจากไทเขื่อนลำปาวนะคะ มื้อนี้นานากับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของนานาและกันอย่าตั๋วใดเอื้อยแฮงเฒ่า ทุกคนติดตามละกันเด้อเนาะบ่ว่าจะเป็นทาง YouTube ของไทเขื่อนลำปาวเองเนาะหรือว่าทางเพจของไทเขื่อนลำปาวพอกันในไวๆนี่ละกันเด้อสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของนานาเนาะติดตามเด้อเด้อเจ้าสบายดีขอบใจ
สังขารจนแก่ทนอดกลั้นความโสดมานานสังขารจนแก่